17.40 น. วันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 พิกัดที่ว่าการอำเภอกันทรารมย์ครับ วันนี้พาชมบรรยากาศงาน พริกหอมกระเทียม ของดีอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ งานเริ่มวันนี้ครับ 12 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ไลฟ์สดให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศร้านค้าร้านขายไปเมื่อสักครู่นะครับ นี่ขออนุญาตอัปเดตคลิปอีกสักหนึ่งคลิป ให้พี่น้องได้ชม บรรยากาศในงานนะครับ ซอยนี้ก็จะเป็น ของดีนะครับ ของพื้นบ้านของอบต.ทั้งหลายนะครับ ของอำเภอกันทรารมย์ ไม่ว่าจะเป็นอบต.ดูนอบต.เมืองน้อย นะครับ ทุกๆตำบลครับจะอยู่ในซอยนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นเวทีกลางครับ เวทีกลาง
ขอเสียงหน่อย
เวทีกลาง
พี่น้องขอเสียงแฮมด้วยหรือยังครับผม โอ้โห energy เยอะมากๆนะครับเมื่อกี้
ส่วนโซนนู้นนะครับ ตัวนู้นจะเป็น
เต็มนะครับ
คืนนี้จะเป็นไหมไทย หัวใจศิลป์นะครับ คืนนี้ รู้สึกว่าจะเก็บบัตรด้วยครับ นะครับกำลังตั้งเวที
พร้อมหรือยังครับ
ไหมไทยหัวใจศิลป์
ขอเสียงพี่น้องนะเร็ว
ขอเสียงด้วย ขอมือด้วยขอมือด้วย
ตัวนี้จะเป็นเวทีกลางครับ
คึกคืนมากเลยครับพี่เอ็มครับวันนี้ ก่อนอื่นนะครับผม
1 ปีเต็มนะครับสำหรับความสนุกสนานที่เรามาพบกันครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากที่
วันนี้ครับ
งานที่แล้วเนาะส้มตำลีลาแชมป์เก่าเป็นของอบตจานใช่ไหม
การครับผมโอเค
รอบนี้นะครับผม เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในรอบ1 ปีนะครับกับงานพริก หอมกระเทียมและของดีกันทรมครับขอเสียงนะครับ
ออมเทียม กันเท่าไหร่ครับ
ชื่นใจมากนะครับวันนี้กองเชียร์มาเต็มมากครับก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนะครับผม พบกับเราสองคนนะครับในงานประกวดส้มตำ
ส้มตำ
ลีลา
ลีลา
โอ้ยเป็นยังไงพี่น้อง แต่พิธีกรจะลีลาดีนะเป็นบอกคนมาครับขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผม นายเกรียงไกรโรชัยนะครับผมนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรนะครับจากสำนักงานเกษตรอำเภอกันทรารมย์ขอเสียงหนะครับ
ครับสำหรับผมนะราชตะสุภกุศลนะครับเกษตรอาสาสำนักงานเกษตรอำเภอกันทรารมเช่นเดียวกันครับ
มือนี้นะครับผมเป็นพิธีกรใต้สองคนนะครับหน้าตาจัดวาค่อนข้างที่จะดีแม่นไหมครับ
รอพร้อมนะครับ
รอพร้อมนะครับไทยบะย่องย่องจะคล้องเนาะ เฮาสองคนนะครับ
ครับ
มือนี้
กันทรารมอุดมพริกหอมกระเทียม ยอดเยี่ยมกองตุ้ม ปลาชุมมูลชีหม้อดินดีโพนทรายมีฝายหัวนา งามสง่าพระมงคลมิ่งเมือ
อ้าวเฮ้
ง นี่คือคำขวัญของกันทรารมเราครับ
แมนครับของดีเท่าไรครับกันทรารมวันนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมวันนี้นะครับผมขออนุญาตแล้วกันเนาะเรามาพบกันใน กิจกรรมส้มตำลีลานะครับขออนุญาตนะครับตอนนี้ชี้แจงก่อนว่ากองเชียร์แต่ละทีมนะครับ
ส้มตำครับ
ต้องไปอยู่ด้านหลังนะครับของทีมตัวเองตอนนี้เลยนะครับเพื่อกรรมการจะให้คะแนนซึ่งวันนี้นะครับสำคัญมาก เพราะเรามีรางวัลสำหรับกองเชียร์ดีเด่นเป็นเงินรางวัลกี่บาทครับพี่รัชตะครับพี่เอ็มครับ
กองเชียร์ 2,500 บาทนะครับ
สำคัญมากนะครับ
ครับผม
เชียร์ไม่ถูกที่เขาคิดว่าเป็นของคู่แข่งเขาเนี่ย
ครับ ก็บ่ได้รางวัลเด้ครับ
เต้นดีมากเชียร์ดีมากแต่เขาคิดว่าเป็นของคู่แข่งเราไม่ได้นะครับ
ก็ดูครับ ครับผม
ต้องอยู่ให้ตรงตำแหน่งของทีมเรานะครับซึ่งวันนี้เนาะเรามีทีมที่เข้าแข่งขันทั้งหมด
ครับผม
14 ทีมนะครับผม
14 ทีมนะครับ
เยอะมากๆใช่ครับวันนี้
เสียใจกับตำบลที่ไม่ส่งด้วยนะครับ เสียใจมากนะครับ3 ตำบล
ไม่ ครับซึ่งปีนี้นะครับรางวัลนะครับของเราบอกได้เลยว่า ประทับใจนะครับเพราะว่ารางวัลเพิ่มขึ้นถึง 1เท่าตัวเลยนะครับ
ครับผม ใช่ใช่ครับ คุ้มค่านะครับคุ้มค่านะครับ
ครับผมซึ่งวันนี้นะครับขออนุญาตนะครับผม บอกรางวัลก่อนละกันนะครับว่าตอนนี้นะครับสำหรับรางวัลของเรานะครับเดี๋ยวให้พี่เอ็มบอกเลยละกันตรงนี้นะครับ
ครับผม รางวัลชนะเลิศนะครับเงินรางวัล 5,000 บาทครับ
ผู้ใดเสียวรางวัลชนะเลิศยกมือขึ้น
รางวัล มีแถวที่หนึ่งเหมือนที่สองเป็นของไผ่ละตอนนี้นะครับ รางวัลที่สองนะครับ เงินรางวัล 4,000 บาทครับ
โอ้โหเยอะมากๆครับ 4,000 บาทนะครับผม
รางวัลชนะเลิศอันดับสองนะครับ 3,000 บาทครับ
พร้อมเกียรติบัตรนะครับทั้ง3รางวัลจะได้เกียรติบัตรนะครับ
ครับ อีกสองรางวัลน้องเกียงพูดเลยครับ
เราจะมีรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับเราจะวัดจากดอกไม้นะครับซึ่งวันนี้ทีมขายดอกไม้เรานะครับจะอยู่ด้านขวามือนะครับนำทีมโดยเสมียนตานะครับผมขายดอกไม้นะครับดอกละ20
ครับผม
บาทนะครับผม
ช่อละ20นะครับมัดละ100นะครับ
มัดละ100ช่อละ20นะครับจะมีทีมนับคะแนนนะครับซึ่งรางวัลสำหรับขวัญใจมหาชนนะครับจะได้ไปทั้งหมด 2,500 บาทเลยนะครับผม
การมอบจะมอบตอนไหนบ้างครับดอกไม้
และก็ เดี๋ยวดอกไม้นะครับ เราจะมีการมอบระหว่างที่ แข่งขันเสร็จนะครับสามารถมอบให้ได้เลยนะครับผม
เอาเพิ่มรอบด้วยน้องเกียงก็คือว่า
ตอนที่เรารวมคะแนน เพิ่มรอบนะพี่เพิ่มรอบนะครับ
สมมติว่าทีมที่หนึ่งแสดงเสร็จสามารถเอาดอกไม้มา ให้กำลังใจเลยนะครับ
ให้กำลังใจได้เลยนะครับ
ใช่นะครับขอทีมเก็บด้วยนะครับว่าจะเป็นก็คือรอบแรกก็คือทีมไหนแสดงเสร็จดอกไม้ให้กำลังใจ
ครับ
สุดท้ายจะไปปิดตรงที่ แข่งขันครบทุกทีมแล้ว
ครับผมใช่ครับ
อีกรอบหนึ่งนะครับ
แล้วก็นะครับหลังจากแข่งขันเสร็จเราจะมีอีกหนึ่งเพลงนะครับเมื่อแข่งขันเสร็จครบทุกทีมแล้วครับพี่เอ็มเราจะมีอีกหนึ่งเพลงสำหรับกองเชียร์นะครับ
นี่ครับตัวนี้จะเป็นอบต.หนองแก้ว อบต. ยาง ต.หนองหัวช้าง
อันนี้สามารถแข่งขันกันสุดฤทธิ์สุดเดชได้เลยนะครับผม
ผักแพรวครับ
อันนี้คือเต้นหน้า
หน้
พักเลย
หนองแวงครับ
าทีม
นะครับ
หนองแวง
ของท่านที่อยู่
หน้าพักท่าน
หรือว่าด้านหลังได้เลยกรรมการของเรานะครับตาเหี่ยว
กรรมการจะดูนะครับ
ตำบลหนองบัวครับ
มากนะครับทีมไหนสนุกทีมไหนเรียกเสียงเชียร์ เรียกสายตากรรมการได้นะครับก็
ตำบลทามยังไม่มาครับ
กติกาโชว์ดีกติกานะครับ
ตอนนี้ตำบลดู
แล้วก็ขออนุญาตเลยนะครับตรงนี้นอกจากนี้นะครับเราจะมีเกณฑ์การตัดสินนะครับ ขออนุญาตแจ้งเกณฑ์การตัดสินลีลาการตำส้มตำนะครับวันนี้
ตำบลยางบ้านหนองกก
นะครับจะได้ 20 คะแนนนะครับผม
20 คะแนนนะครับลีลา
นะครับการตำส้มตำนะครับจะต้องใช้1เพลงไม่เกิน3 นาทีซึ่งวันนี้ถ้าเกินนะครับเราจะมีสัญญาณเตือนนะครับจากคนจับเวลานะครับผมจะเตือนว่ายังไงครับพี่
เมื่อครบ2 นาทีจะเตือนก่อนนะครับว่า
สำหรับคลิปนี้ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านที่ติดตามชม
เหลืออีก1 นาทีนะครับ เหลืออีก 30 วินาทีนะครับแล้วก็จะส่งท้ายที่
ช่องครูหมานฟาร์ม
เวลา
เราจะเป่านกหวีด
นะครับ
นะครับคือหมดเวลา
ขอให้ พี่น้อง FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนครับ
เข้าของท่านนะครับที่อยู่หน้าเวทีเพื่อ
ขอบคุณแล้วก็
เดี๋ยวทีมต่อไปนะครับก็จะทำการแข่งขัน
สวัสดีครับ